สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย อ่าเรามาเจอกันดีครับผมวันนี้วันนี้เจอกันอีกแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะเรามาตามตัวเลขอีกแล้วครับในวันนี้ ตัวเลขสวยๆ อ่าสูตรนี้ชื่อว่าสูตรกอดคอกันมาครับ มาแบบไหนมาตามดูต่อเลยนะครับผม สูตรกอดคอกันมาติดตั้งไว้แล้วนะ ติดตั้งไว้แล้วติดตั้งไว้แล้ว สูตรกอดคอกันมาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผม มาร์คให้ดูจวดจวดเลยอ่าทวนกันหน่อยนะงวดเก้าหกกอดคอกันมาแบบไหน นะครับ เก้าหกแล้วมาออกศูนย์เจ็ดอ่าตรงนี้นะมันจะกอดคอกันมา ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่นี่นี่ศูนย์เจ็ดวิ่งมาหาสี่เจ็ดนี่นี่เลขสามสี่ตัวเดี๋ยวเขียนให้ดู ไม่ก็สามหกมาหาศูนย์สามนะ อ่าเดี๋ยว mark ให้ดูนะ ขีดไม่พอ mark นะถึงจะเห็นเห็นไหมเห็นไหม ชัดเจนนะครับนี่ศูนย์เจ็ดมาหาสี่เจ็ด สามหกมาหาศูนย์สามนั่น อ่ะ ตรงนี้เป็นโครงสร้างนะมันมาแบบนี้นะครับผม เอาเจ็ดศูนย์กับสี่เจ็ดมาตั้งเรียงกันเลยนี่ เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ด นะฮะ เลขงวดนี้มาออก ศูนย์เจ็ดแล้วครับผม ออกศูนย์เจ็ดนะฮะ งวดต่อมา ศูนย์เจ็ดนี่ก็มาตรงนี้นะ แล้วก็สี่เจ็ดจะมาหาหนึ่งสี่ แปดหนึ่งมาห้าแปด mark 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 เครื่องหมายเดี๋ยวจะได้ชัดเจนขึ้น แปดหนึ่งกับห้าแปด สี่เจ็ดกับหนึ่งเจ็ดเออหนึ่งสี่นะ อ่ามันออกตรงไหนมันออกตรงไหน มันออกตรงนี้นะหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งสี่นี่ อ่าเรามาเขียนยกมาเขียนทางนี้นะ สี่เจ็ด หนึ่งสี่ ออกด้วยกันเลยนะครับสามตัวเลยสี่หนึ่งเจ็ด นะนี่นะตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะสุดอ่ะต่อไปนะครับผม มาที่ไหนครับ สวัสดีครับผมตาชอบ ฮัลโหลสวัสดีครับว่ายังไงครับผม
เรายังไงแก้ตัวดีแล้ว
ว่าไงนะครับว่าไงนะ
ฮะ มีอะไรแก้ตัวบ้างแล้ว
ฮ่าฮ่า งวดก่อนเอาตัวไหนงวดก่อน
โอ้โหมันไม่ได้เลยมันไปซื้อมันมันไม่ไม่เอาตัวตัวโต๊ดก็ไม่ได้เห็นไหมน่ะ
อืม งวดก่อนให้ไปสี่หนึ่ง
ไปเล่น
สี่หนึ่งแปด
อืม ก็ใช่อะสิ
อ่า
มันผิดจ้ะ แล้วงวดนี้จะเอาอะไรดีอะพี่
ไม่ชอบเจ็ดเพราะว่าเจ็ดมันออกแล้วสี่หนึ่งเจ็ดไม่ชอบไม่ชอบสี่หนึ่งแปด
ก็ใช่อะสิ
งวดนี้มาน่าจะ
แล้วงวดนี้จะ
งวดนี้น่าจะมาตัวเดิมนะครับผม
มีอะไรบ้างอะพี่
ห้าหนึ่งแปด ห้าหนึ่งแปดนี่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 
ห้าหนึ่งแปด
เออมีมีมันจะกอดคอกันมาเนี่ยแปดหนึ่งกับห้าแปดเนี่ยจะกอดคอกันมา ถ้าถ้าจับเลขใส่กันแล้วนะมันจะเป็นที่ ห้าหนึ่งแปดห้าแปดหนึ่งไปทำนองนั้น
อ่า
ถ้าถ้าเราไม่เอาสองใส่แทนนะ
ก็
ถ้า
นึกว่าถ้าสองตัวล่างพี่เน้นอะไรงวดเนี้ย
สองตัวล่างเอ้สองตัวล่างนี่ชอบที่ ชอบที่แปดเหมือนกันละแปดสามแปดห้าไปทำนองนั้น
อืมแปดสาม
อ่าแปดสามแปดห้าอ่า
แปดห้าใช่ไหม อ่าโอเคโอ้โห ผมผิดมา เยอะเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย ไม่เข้าเลย
เออ
เดี๋ยวถ้าอย่างไงถ้าได้อะไรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงก็โทรบอกบ้างนะพี่นะส่งไลน์มาก็ได้นะ
ครับผม
ครับครับครับ
อ่าโอเคครับขอบคุณมากครับคุณชอบอ่า เอฟ ซี ก็โทรมาเขาตลอดแล้วครับผม อืม อ่าตัว งวดนี้งวดนี้นะฮะ สี่เจ็ดกับหนึ่งสี่มันออกไปแล้วงวดที่แล้วนี่นี่นี่ครับ มันเหลือตัวที่ยังไม่ออกนี่คือตัวนี้นะ จะมาสามตัวไหม สามตัวก็คือ ห้าหนึ่งแปดนะครับผม ห้าหนึ่งแปดกับห้าแปดหนึ่ง หรือจะ มาแทนกันที่สองนะห้าสองแปดจะเป็นไปได้ไหมนะฮะ แต่ว่าตัวนี้น่าจะแรงนะครับผมห้าหนึ่งแปดห้าแปดหนึ่งอ้าว สูตรที่มีชื่อว่ากอดคอกันมานะครับ เขียนตัวใหญ่ๆให้ดูหน่อย ปู่เยี่ยมจะเขียนให้ดูใหม่นะครับตัวใหญ่ๆเบิ่มเลย เลข ชุดนี้ชื่อว่ากอดคอกันมานะครับผม สูตรนี้ชอบกอดคอกันมานะครับผม อืม สิบหก กคหกห้านะครับผม อ่าวันนี้จะ เข้าแบบกอดคอกันไหม อ่ะเขียนให้ดูหน่อย สี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งเจ็ดออกไปแล้วนะตั้งที่หลักเกณฑ์นี่แหละนะฮะ ตามให้ทันนะครับผม ตามลูกศรชี้นะฮะเจ็ด ห่างๆกันหน่อยนะ เจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ อ่ะตัวที่จะกอดคอกันมานะครับผม นี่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 แปดหนึ่ง วิ่งมาหาห้าแปด อ่าส่วนมากแปดหนึ่งเนี่ยมาตรงๆเลยนะครับเข้าแปดหนึ่งตรงๆแล้วก็หยิบห้าใส่ตัวเดียวนะฮะ สี่เจ็ดวิ่งมาหาหนึ่งสี่ เอาแลกกันระหว่างเจ็ดกับหนึ่งนะฮะ เจ็ดกับหนึ่ง เจ็ดกับหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งนี่นะงวดงวด มันออก ซ้ำตัวเดิมนะงวดที่แล้ว อ่าคู่นี้เราก็ตัดออกไปนะ ตัดออกไปเลย นะฮะเราเราก็จะมาเหลือคู่นี้ คู่ที่เราจะ จับประกบกันอ่ะแปดหนึ่ง กับห้าแปดนะฮะ อ่าขอเป็นสีน้ำเงินดีกว่า ถึงจะไม่ปนกันนะ จับเลขมาเรียงกันได้ แปดหนึ่งกับห้าแปด นะครับผม อ่า จับตัวเลขที่เรียงกันนี่แหละมา ให้มันกอดคอกันมานะเป็น เป็นตัวไหนบ้างครับ เป็นห้า หนึ่งแปดนะครับผม เป็นห้า แปดหนึ่งนะฮะ ใครชอบหางเดียวนะครับ ให้เท่านี้นะฮะตัวเด่นเด่น สองมาแทนหนึ่งได้นะครับผม ห้าสองแปด ห้าแปดสอง ตัวนี้รองนะรองรอง อ่าเด่น ห้าหนึ่งแปดห้าแปดหนึ่งตัวนี้ตัวรองนะ สองตัวก็ให้ที่ แปดหนึ่งแปดสองแล้วครับผม แปดหนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสองแปด ชอบที่ชุดนี้นะ นะหนึ่งแปดสองแปดนะครับผม นี่นะนี่นะอ้าวเลขชุดนี้มีชื่อว่า กอดคอกันมานะครับ นี่นะนี่นะ ตัวเบอร์เริ่มนี่นะ แปดหนึ่งห้าแปดกอดคอกันมาที่ห้าหนึ่งแปด ห้าแปดหนึ่งห้าสองแปดห้าแปดสอง นะครับ หรือจะแทนด้วยตัวอื่นนี่มันก็ไม่มีนะมันก็มีแค่นี้ที่มันจะกอดคอกันมา หรือจะแทนห้าเนี่ยเป็นศูนย์ก็ได้นะศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์แปดสองศูนย์สองแปดนะแทนห้า เพราะว่าศูนย์กับห้าเป็นเลขแทนกันได้นะฮะ แทนที่หลักร้อยนะครับผม ศูนย์ห้าแทนที่หลักร้อย หมดเวลาครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้วปู่เยี่ยมไปแล้ว นะครับอำลาพาจากนะครับผม อ่ะขอให้ปังนะครับงวดนี้หยิบลอตเตอรี่จากแผงกันได้เลย นะไม่ถูกรางวัลน้อยก็ถูกรางวัลใหญ่แล้วครับหรือข้างเคียงเป็นไปได้นะครับผม อ่ะอำลาแค่นี้นะครับมีไม่อด มีไม่อดหมดไม่มีนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ